สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับผมนนท์มาแชร์วันนี้ครับผมจะพามาชมรถหนึ่งคันครับที่มีความพิเศษในตัวมันเองเหมือนเคยที่ผมเคยบอกไปในคลิปนั้นนะครับเนื่องจากรถคันนี้ครับเป็นรถที่ถูกผลิตในปีนี้เท่านั้นและถูกผลิตในล็อตพิเศษเท่านั้นคือ Xpander Passion Red ครับ Passion Red เนี่ยผมเคยรีวิวและเคยบอกไปว่ามันถูกผลิตและถูกสร้างมารุ่นไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นตัว Mitsubishi Triton ที่ผมเคยรีวิวไปในคลิปนี้นะครับหรือแม้กระทั่งตัว Mitsubishi Pajero Sport ที่ผมเคยรีวิวไปในคลิปนี้เช่นเดียวกันจะมีรุ่นพิเศษที่ผมเคยพูดถึงหลายๆคลิปไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Attrage Mitsubishi Mirage นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันยังมีการผลิตแล้วก็ยังมีการขายในประเทศไทยอยู่วันนี้ครับเราก็เลยพามาชมรถหนึ่งคันครับที่มันยังผลิตปกติแล้วก็ยังถูกขายในปีนี้และยังทันที่จะจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าที่สนใจอยู่ รถคันนี้ครับคือ Mitsubishi Xpander Passion Red ครับราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วนราคานี้เนี่ยมีเฉพาะ Passion Red และสีแดงนี้เท่านั้นความโดดเด่นของรถคันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่ด้านหน้าก่อนรถคันนี้ครับโดดเด่นด้วยสีของมันเองอยู่แล้ว Passion Red ชื่อมันบอกชัดเจนอยู่แล้วว่ารถคันนี้มันคือสีแดงครับสีแดงครบรอบ หกสิบ ปี Mitsubishi Motors ในประเทศไทยเนี่ยถูกผลิตมาในรุ่นพิเศษเท่านั้นนะครับจนถูกผลิตมาในรุ่น Xpander นี้ผมก็มองว่าสีเนี่ยนะสีแดงเนี้ยสวยที่สุดในบรรดาที่เป็น Passion Red และเพราะรหัสโค้ดสีในแต่ละรุ่นเนี่ยมันคนละโค้ดสีกันนะอย่างตัว Xpander ก็จะเป็นโค้ดหนึ่ง Triton ก็จะเป็นโค้ดหนึ่งแล้วก็ Mirage Attrage โค้ดหนึ่ง Pajero ก็อีกโค้ดหนึ่งวันนี้ผมจะพามาดูจะพยายามจูนสีให้มันเหมือนกับของจริงมากที่สุดและจะพยายามให้ได้อรรถรสในการชมมากที่สุดนะครับเดี๋ยวผมมาเริ่มที่ด้านหน้าก่อนสิ่งที่เหมือนเดิมของรถคันนี้เนี่ยมันก็ยังคงเหมือนเดิมแต่สิ่งที่ต่างมันก็จะมีเยอะพอสมควรโดดเด่นด้วยสีละหนึ่ง เจ็ดจุดนะครับหกจุดที่เป็นอุปกรณ์และหนึ่งสีที่เป็นเจ็ดอ่าหนึ่งสีที่เป็นจุดที่เจ็ดของรถคันนี้สีรถคันนี้ครับรหัสสีอยู่ที่ พี สองหก จะเป็นรหัสสีที่ถูกผลิตมาเฉพาะ Xpander เท่านั้นกระจังหน้าโครเมียมเหมือนเดิมมีไฟหรี่แบบ Crystal Light แอล อี ดี ไฟ หน้าแบบฮาโลเจนเหมือนเดิมไฟตัดหมอกเหมือนเดิมด้านข้างครับด้านข้างสีชัดเจนเรื่องความแตกต่างอย่างแรกคือแบชข้างรถที่ผมเคยพูดไปในรุ่น Mitsubishi Triton เมื่อมันเป็นรุ่นพิเศษเมื่อมันเป็นรุ่นที่ถูกผลิตมาแบบ Limited Edition แล้วมันก็ยังมีตัวอุปกรณ์ตกแต่งที่บ่งบอกสัญลักษณ์บ่งบอกความเป็น Limited ของมันเองคือแบชข้างรถครับหกสิบปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ถึง สองศูนย์สองหนึ่ง Mitsubishi Motor MMTH Mitsubishi Motor ประเทศไทยได้ผลิตรถยนต์และนำขายสู่ประเทศไทยมา หกสิบ ปีแล้วนะครับเป็นโลโก้อย่างแรกนะจุดที่หนึ่งจุดที่สองครับคือล้อแม็กล้อแม็กเนี่ยจะมีตัวโลโก้ Passion Red Passion Red บ่งบอกความ Limited อยู่แล้วล้อแม็กชนิดนี้นะครับก็มีแบชที่บ่งบอกชัดเจนว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นล้อรุ่นพิเศษ ในกรณีที่เอาไป turn นะไอ้พวกนี้มันก็จะไม่บ่งบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมัน limited ยังไงแต่ยังคงมีสีที่โดดเด่นอยู่แล้วว่ารถคันนี้เนี่ยมัน limited ยังไงนะครับยังคงรัดยางเหมือนเดิม สองศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบหก ขอบ สิบหก เหมือนเดิมให้ความนุ่มนวลให้การใช้งานในรูปแบบชีวิตประจำวันได้ดีเงียบจากที่เคยใช้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่จะมาพูดถึงนะครับคือตัว ภายใน ผมจะไม่พูดเยอะแล้วเดี๋ยว insert ขึ้นมาให้ดูแล้วกันว่าภายในมันมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง ชุดตกแต่งอุปกรณ์ ข้างประตูเขาเรียก scuff plate นะครับ scuff plate ข้างรถเนี่ยเหมือนกับ Mitsubishi Triton เลยถูกผลิตมาในรุ่น Passion Red เท่านั้นนะครับเป็นรุ่น Limited Edition มีโลโก้สกรีนชัดเจนว่า หกสิบ ปี Mitsubishi Motor ประเทศไทยแค่นั้นเองไม่มีอะไรเยอะอีกจุดหนึ่งคือตัว Wireless Charger Wireless Charger จะมีเฉพาะภายในนะครับเวลาใช้งานมีข้อกำหนดในกรณีใช้งานก็จะต้องปิดประตูสี่บานแล้วเวลาใช้งานก็เอาโทรศัพท์ที่มีรองรับ Wireless Charger ไม่จะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถใช้งานได้เดี๋ยวผม insert footage ขึ้นมาให้ดู insert ภาพขึ้นมาให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงที่เพิ่มเข้ามาคือตัวหัวหมอนหัวหมอนของ Mitsubishi Xpander นี้ถูกผลิตแล้วก็ถูกปักรายละเอียดมาเหมือนกับตัว Mitsubishi Triton ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับที่บ่งบอกชัดเจนอยู่แล้วว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นรุ่น หกสิบ ปีแต่ตัวผมเองผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้อยู่ในสายตาหมายถึงในกรณีเราขึ้นรถไปเนี่ยเราต้องหันหลังเข้าเบาะอยู่แล้วแต่สุดท้ายแล้วมีไว้ดีกว่าไม่มีมีความพิเศษดีกว่าไม่มีความพิเศษเอออีกจุดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับไม่ได้มีให้ดูนะตอนนี้คือ Pocket Key Pocket Key เนี่ยจะถูกแถมมาในกรณีที่ดีลเลอร์หรือตัวแทนจำหน่ายเนี่ยซื้อรถ Passion Red เนี่ยจากโรงงานเป็น Pocket Key พร้อมสกรีนโลโก้นะครับหกสิบ ปี Mitsubishi Motor ในประเทศไทยรวมทั้งหมด หก จุดนะรวมสีเป็น เจ็ด จุดเดี๋ยวผมมาสรุปให้สั้นๆคลิปนี้ไม่ยาวคลิปนี้ไม่ยาวนะครับจะมาพูดถึงโปรโมชั่นแล้วก็มาบอกว่า Product Red เนี่ยมันถูกผลิตมาแล้วก็มันถูกสร้างมาในเฉพาะปีนี้เท่านั้น ยังคงผลิตจนถึงสิ้นปีนะครับ ปีนี้ใครที่ยังเล็งหาอยู่ในรุ่น Mitsubishi Xpander ในรุ่น Passion Red นี้นะ ยังคงถูกผลิตอยู่และยังขายทันปีนี้ ใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้ ผมมีโปรโมชั่นให้ เดี๋ยวสรุปคร่าวๆ สั้นๆ ง่ายๆ ให้ฟัง เจ็ด จุดนะครับที่มีเพิ่มเข้ามาในรุ่น Mitsubishi Passion Red นี้ เจ็ด จุดนี่รวมสีนะ อย่างแรกคือสีเนี่ยโดดเด่นหรามาอยู่แล้ว อย่างที่หนึ่งนะครับแบตข้างรถที่เป็นโลโก้ Mitsubishi Motor นะครับ หกสิบ ปี Mitsubishi Motor อย่างที่ สอง คือแบตที่ล้อแม็กครับ สกรีนแล้วก็ติดสติกเกอร์มาพร้อมโลโก้ Passion Red Passion Red ก็บ่งบอกความ Limited Edition อยู่แล้ว อย่างที่ สอง นะ อย่างที่ สาม นะครับ ถูกเพิ่มเข้ามาคือ scuff plate นะครับ ชุดอุปกรณ์ตกแต่งข้างประตู อันนั้นก็จะเป็นโลโก้ของ Mitsubishi Motor ลาย Kevlar เลย ชัดเจนสวยงาม อย่างที่ สี่ ครับ คือตัว Wireless Charger Wireless Charger จะถูกผลิตมาในรุ่น Passion Red เท่านั้น ในรุ่นปกติไม่สามารถติดตั้งได้ แต่สามารถเบิกเอาไปติดตั้งได้นะครับ ในกรณีที่เป็นตัว Wireless Charger อย่างที่ ห้า เป็นตัวสกรีนที่หัวหมอน หัวหมอนเนี่ยในกรณีของเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเรียบๆเลย แต่ถ้าเป็นตัว Passion Red เนี่ยมันจะมีสกรีนโลโก้ Mitsubishi Motor หกสิบ ปี in Thailand หกสิบ ปี Mitsubishi Motor ประเทศไทยนั่นเองนะครับ อย่างที่ หก ที่ไม่ได้มีมาให้ดูในวันนี้แต่ insert ปิ้งขึ้นมาให้ดูว่ามันมียังไงคือ Pocket Key ครับ Pocket Key เนี่ยแถมมาในกรณีที่ดีลเลอร์หรือตัวแทนจำหน่ายเนี่ย ซื้อรถในรุ่น Product Red สั่งรถในรุ่น Product Red เพื่อมาสต็อกขายให้กับลูกค้า อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ standard ที่ถูกแถมมาให้จากโรงงานเลย เออหกจุดนะครับ รวมสีเป็น เจ็ด จุด โปรโมชั่นบ้าง โปรโมชั่นสำหรับ Mitsubishi Xpander Passion Red นี้นะครับ เดือนนี้เท่านั้นนะ ฟรีนะครับ จอ Android ขนาด สิบ นิ้ว พร้อมกล้องมองภาพรอบคัน สเปคจอเนี่ยนะ บอกเลยว่าผมเคยรีวิวไปแล้ว มันมีสเปค มันมีการใช้งานบอกอยู่แล้วนะครับ แรมสี่ รอม หกสิบสี่ กิก สามารถใช้งานรองรับการบันทึกภาพรอบคันได้นะ เรามีช่างประจำการ เรามีช่างชำนาญที่คอยติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งให้กับโชว์รูมเรา ลูกค้าที่ซื้อรถเนี่ยก็มีอุปกรณ์ตกแต่งให้จากโชว์รูมมิตซูบิชิเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งที่แถมให้คือฝาท้ายไฟฟ้าครับ ฝาท้ายไฟฟ้าโปรโมชั่นเดือนนี้เราแถมให้ชุดแต่งรอบคันมีให้ใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาสอบถาม ส่วนเงินดาวน์ดาวน์เริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ผ่อนสูงสุด แปดสิบสี่ งวด และมีแคมเปญพิเศษสำหรับกลุ่มพนักงานสลิปข้าราชการพนักงานและวิสาหกิจ มีกลุ่มพิเศษ มีแคมเปญพิเศษสำหรับกลุ่มลูกค้าประเภทนี้ มีแคมเปญพิเศษให้กับสำหรับลูกค้ามิตซูบิชิมอเตอร์นะครับ ลูกค้าเก่ามิตซูบิชิมาซื้อรถมิตซูบิชิเราก็มีแคมเปญพิเศษจัดเตรียมให้เช่นเดียวกัน คลิปนี้ไม่ยาวครับ มาบอกเกี่ยวกับตัวรถว่ามันมีอะไรปรับเปลี่ยน มันมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง วันนี้ก็มาบอกสั้นๆ และโปรโมชั่นก็อย่างที่แจ้งไป ใครที่สนใจโทรหาผมโดยตรงได้นะครับ ผมรีวิวเอง ผมขายเองด้วย ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก หก ห้า ห้า หก คลิปนี้ประมาณนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ